โอ้โห
โอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ ขอเริ่มต้นจากซีดีก่อนเลยซีดี ขอไมค์ให้น้องน้องๆทั้งสามคนหน่อยนะครับ
ครับ
โอเคเอางี้ซีดีเริ่มก่อนเลยว่าเอาอะไรมาประมูลในวันนี้นะฮะ
ครับผมวันนี้เอาเสื้อตัวเก่งมาประมูลครับคือเสื้อตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุณพ่อซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดครบสิบเจ็ดปีครับผม
โอ้โห
ครับผม
นี่คือรักมาก เคยใส่หรือเปล่าคะเคยใส่หรือเปล่า
เคยใส่ร้องเพลงด้วยครับเคยใส่
ครับ
เอ่อร้องเพลงคืนนี้อยากได้อีกครั้ง
เออ
ใช่แล้วก็ใส่ไปเที่ยวบ่อยมากเลยครับผม
ครับ
นี่ซักหรือยังซักหรือยัง
ซักครับ
อ๋อ
จะดมไหมครับ
ไม่ถ้ายังไม่ซักราคาจะได้ขึ้นสูงสูงเอ
อ๋อ โอเค
ไม่เป็นไรครับซีดีก่อนเลยครับหนึ่งตัวติดเลย
อ อ่ะ เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
เริ่มต้นที่สิบบาทห้าสตางค์ครับผม
ไม่ยกไม่ได้ถ่าย ยกก่อนเท่าไหร่
เท่าไหร่เท่าไหร่
หนึ่งพันบาทครับผม
หนึ่งพันบาท เท่าไหร่คะ
พันห้าครับ
ห้าพัน
ห้าพันครับ
เอาสิ เอาสิ
ห้าพันห้าครับ
แล้วได้ขึ้นมาถ่ายรูปด้วยนะได้ขึ้นมาถ่ายรูปเลยกับทั้งสามคน
ได้ขึ้นมาถ่ายรูปไม่ใช่กับซีดีคนเดียวนะครับกับทั้งสามคนนะฮะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
แปดพัน
เออ
เท่าไหร่ฮะเบอร์หนึ่งมา
นี่
สู้กันหน่อย
เป็นการประมูลอย่างดุเดือดมากหมื่นสอง
หมื่นสองครับ
หมื่นสอง หมื่นสองนี่ขอโทษ
หมื่นห้า
ได้ ไม่ยืดยืดยืดนี่เอาเอานี่นี่นี่ได้อยู่ใกล้ชิดกับตัวน้องนะคะ
เท่าไหร่ครับ
เอ อ เอาสิ เท่าไหร่แล้ว
สองหมื่นสามพันห้าร้อย
โอ้โห เออ เดี๋ยวนี่เท่าไหร่คะเท่าไหร่
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
เออ
ด้านนั้นครับ
อ่ะให้เจ้าตัวเจ้าตัวขายอีกทีนึงเจ้าตัวเร็วบิวอีกจะได้ทำบุญเยอะๆบิวอีกใส่สวมเลยสวมเลยแกะออกมาสวมตอนนี้เลยเชื่อพี่เออมูลค่ามันจะได้เพิ่มดีไหมลูก
ครับผม บิ้วอีกเหรอครับ สวมเลยเหรอครับ
แต่ ห้ามต่ำกว่าสามหมื่นนะใส่อย่างนี้ห้ามต่ำกว่าสามหมื่นนะสู้หรือเปล่าเออ
อ่ะใส่เข้าไป
นี่
ก่อนใส่ต้องถอดเสื้อตัวนี้ออกก่อน ต้องถอดเสื้อตัวนี้ออกก่อน แอะ
เออเนี่ยเดี๋ยวใส่เลยใส่เลยสวมทับไปเลยเน่
เมื่อกี้คุณสุกัญญาไรวินได้บอกไปแล้วว่าถ้าเสื้อตัวนี้ใส่ครบสองข้างเมื่อไหร่ราคามันต้องไม่ต่ำกว่าสามหมื่นแน่นอนนะครับ
เออเท่าไหร่คะ เมื่อกี้อยู่เท่าไหร่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยฝั่งนี้ฝั่งนู้นสู้ไหม
เท่าไหร่
เท่าไหร่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
อ่าโอเคโอเคสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
เท่าไหร่คะ สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
อ๋ออันนั้นสองหมื่นแปดพันห้าร้อย
ห้าสิบบาทด้วยอ่ะแถมมาให้
สามหมื่นแล้วค่ะเย้ คุณพี่คู่นี้เห็นไหมสามหมื่นแล้ว สามหมื่นนี่ใส่อยู่เลยนะตอนนี้ยืนแล้วเหงื่อออกแล้วด้วยเนี่ยเหงื่อออกอ่ะ
รู้สึกเหมือนซีดีเหงื่อออกนะครับซับเหงื่อหน่อยดีไหมฮะ
เออ แหม
ยังไงครับผม
ซีดีคิดว่าถ้ามีคนประมูลเสื้อตัวนี้ของซีดีไปซีดีจะจำคนนั้นได้ตลอดชีวิตไหมคะ
แน่นอนครับ
เออ
ซีดีครับและถ้าสมมุติว่า
ครับ
ราคามันขึ้นอีกสักหน่อยซีดีจะกอดน้องคนนั้นได้ไหมครับหรือพี่คนนั้นได้ไหมฮะ
หอมแก้มด้วยยังได้เลย
เท่าไหร่แล้วนะ
ควักเลยควักเลย
เท่าไหร่ครับ
ควักเลยได้ไหมพี่ประมูลได้ไหม สามหมื่นห้าไปเลยเร็ว
ด้านไหน เมื่อกี้ราคาเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
สามหมื่นค่ะสามหมื่นอยู่ที่พี่คนนี้
สามหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
ได้หอมแก้มนะจ๊ะ ได้หอมแก้มนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะให้ให้หอมซีดีหรือซีดีจะหอม
ผัดกันหอมก็ได้ครับ
ผัดกันหอมแล้ว
เอ อมันต้องอย่างนี้
ตกลงตกลงซีดีเสียเปรียบหรือซีดีได้เปรียบฮะ
เขาได้บุญเขาได้
อ๋
ได้บุญครับวัน
บุญ
อ
นี้เหมือนมาทำบุญร่วมกัน
อ่
ใช่นี่เกิดชาติห
ครับ
า
น้ามายิ่งหน้าตาดีนะ
ใช่
อ่ะพี่ๆด้านด้านนั้นแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะเราจะร่วมประมูลด้วยดี
เออ แคนดี้จ๊ะ
สักหน่อยไหมครับ
เอออ่ะสามหมื่นสามพันห้าร้อยอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม นี่ไงถือป้ายเนี่ย
นู่นครับ
สามหมื่นห้าพันบาท สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพัน
เออ
พันห้าร้อย
ห้าร้อย
นี่เธอหารกันกับเพื่อนคนละสามร้อยห้าสิบเรียกมาสักพันคนก็ถึงแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวตีกันเดี๋ยวใครได้หอมอีกคนนึงเลยไม่ยอมไง
ผัดกัน
เออ
ผัดกัน เท่าไหร่นะอยู่ที่เท่าไหร่สามหมื่นห้าพันห้าร้อยเออ เท่าไหร่นะ นี่เราไปเล่นทุ่มๆก็ได้นะแกไปเล่นทุ่มๆนะสามหมื่นเจ็ด
เฮ้ยเอาเลขง่ายๆหน่อยนะ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ
โอ้โห
สามร้อยห้าสิบสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ
ขอบคุณครับ
มา ข้างหน้าครับสู้ไหมครับ
สวัสดีครับ
สู้ดีกว่าครับ
เบอร์ห้าค่ะเบอร์ห้า
สามหมื่นเก้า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 เออ
สาม
โอ้โห
เอ
รบ
อ
รบกวนพี่หยอดสี่หมื่นนะครับรบกวนพี่หยอดสามหมื่นเก้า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 ให้เราด้วยนะครับ
เอาสิ สี่หมื่นเลยสี่หมื่นกว่าๆเลยได้หอมนะหอมแก้มนะ
ยังไงครับผม งั้นผมนับเลยนะครับสามเก้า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 ครั้งที่หนึ่ง
สามหมื่นเก้าที่หนึ่ง
ครั้งที่
อีกนิดเดียวเองนะอีกร้อยเดียวก็ได้สามหมื่นเก้า
สอง
สองแล้ว
สามเก้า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 
แฟนคลับล่ะ แฟนคลับ สี่หมื่นไหมสี่หมื่นไหม
สี่หมื่นไม่ได้นะเราต้องขึ้นอีกหนึ่งร้อยนะเออนะตามกติกา
เออต้องขึ้นอีกร้อย สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งที่สามเคาะค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
ขอบคุณครับ
โอ้โห
เชิญกล่องเลยนะครับ
อ่านี่ เดี๋ยวให้ถ่ายเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอดใส่ไว้ก่อนแล้วให้ถ่ายรูปรูปหนึ่ง
ได้
และให้พี่เขาเป็นคนถอด
แล้วก็ถอดค่ะโอ้
ครับผม
โห
โอ้
นี่เราบริการถึงใจมาก
โรแมนติกมากเลย เฮ้ยดีเลยไปเปล่า
เออเออ
มาประมูลหน่อย
นี่น้องสองคนกั้งกับเต้ยังอยู่นะจ๊ะแฟนคลับ รักกระเป๋าสตางค์ให้พร้อม โพสต์ไปในบล็อกก่อนเลยโพสต์ไปที่บ้านก่อนเร็วเฮ้ยมาหุ้นกันเร็วหุ้นกันอย่าให้ขายขี้หน้า เอาถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อให้ โอ้โห มาเดี๋ยวหญิงเดี๋ยวหญิงช่วยนับเงินค่ะ
เดี๋ยวเราทอนเขาบาทหนึ่งด้วยนะพี่หญิงนะ ก็สี่หมื่นแล้วนะ แถมให้หนึ่งบาทนะครับ ตอนนี้มือถืออะไรเอาขึ้นมาถ่ายรูปคู่ได้นะครับเออ โอเค ถ่ายทั้งกันทั้งสามคนเลยด้วยดีกว่ามาทั้งสามคนนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
หยอดเลยค่ะหยอดเลยค่ะ
ฝากพี่ หันหันหน้าให้กล้องหน่อยนะครับพี่ ยกป้ายซีดีนิดนึงครับอ่า
เออใส่เข้าไปเลยดีค่ะ แบ่งครึ่งก็ได้นะคะ
มันหนามากครับผมหยอดไม่ลงนะครับ
เอา iPad มาดิถ่ายให้เอาขึ้นมาเลยค่ะดิถ่ายให้มา เอาไหมมา
หรือว่าเขาซูมแล้วเรียบร้อย
นี่เดี๋ยวขอ เขาจ่ายแพงให้เขาเยอะหน่อยเออนี่หน้าที่หน่อยอ่ะ
นี่ดิตรงกลางเลยตรงกลางพี่เออขนาดข้างสองข้าง ไปทีซูมออกมาหน่อย ซูมมาหน่อย เอาออกมาแล้ว โอ้โห สรุปแล้วมัวทั้งสองลูกครับ
อย่าสิขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ้าวใครเป็นแฟนคลับเต้ครับเต้เต้เต้
ซีดีผ่านไป น้องเต้วันนี้เต้เอาอะไรมาประมูล
เมื่อกี้
เสื้อครับเสื้อเหมือนกัน
เมื่อกี้เต้จับมือกับซีดีแล้วกระซิบข้างหูว่าเฮ้ยกดดันแล้วว่ะ
เออ
ดังนั้นแฟนคลับเต้เต็มที่นะฮะ
ครับ
ไหนโชว์สิ
ตัวนี้ฮะ
อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวจะให้ออกมาแกะ
มัดด้วย
ให้มาแกะจากเอวเลยหมุนหมุนซิหมุนหมุนเออเป็นแจ็คเก็ตนะคะ ผ้าเป็นแบบ
เอาออกให้ดูก่อนเอาออกให้ดู
เออเอาโชว์ก่อน
ฟอกๆนะยีนฟอกๆประมาณนั้นนะ
เป็นผ้ายีนยีนฟอกฟอกซึ่งเอาไปโปะไว้ตรงนั้นแล้ว <laughs> อันนี้ไม่กล้าดมกลัว
ดมหน่อยไหมครับพี่หญิงครับ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยหนึ่งบาทครับ
โอ้โห
หนึ่งร้อยหนึ่งบาท
ใคร หนึ่งร้อยหนึ่งบาทนี่มันหยามเกียรติแฟนคลับมากแฟนคลับบอกไหนแฟนคลับน้องเต้อยู่ไหน
อ่า
หนึ่งพันบาท
หมื่นหนึ่งเฮ้ย
หนึ่งหมื่นบาทโอ้โห
พี่ครับผมโอ้โห
มาแล้ว
เออเอาซิ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เอาซิ เรียกแขกมาเยอะๆ
หมื่นห้า
นี่ มาแล้ว
เออ
เดี๋ยวจะใส่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ด้วย
เออเดี๋ยวใส่แล้วให้ถอดแล้วเหมือนกันเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวก่อนนะฝั่งนั้นเขาได้หอมแก้มนะ
ฝั่งนี้ได้หอมแก้มใช่ไหมฮะ
นี่ซีดีเขาหอมแก้มเราเรามีไหมดูราคาก่อนไหมดูราคาสี่หมื่นเนาะอย่างน้อยต้อง
ฝั่งนี้
ให้
สี่หมื่น
สี่หมื่นใช่ไหม
เออ
ใส่ซอกคอ
เออ
ผมว่าได้ใช้ซอกคอกลับไปนอนด้วยกันที่บ้านเลยดีกว่าครับ เอาไหม
พี่ก็ถามเอ้า
เอาไหม
ถ้าอย่างนั้นเอาเท่าไหร่เออเอาสิ
เอา
เดี๋ยว
หนึ่งหมื่นห้าแล้วถูกไหม
หมื่นห้าหมื่นห้า
หมื่นห้า หมื่นห้า สองหมื่น
สองหมื่
มา
น สองหมื่น
เดี๋ยว กดดันนิดนึง ถือไม้พี่หน่อยน้อง
เอ
อ่าพี่
อ
เออ
มาตรงนี้พี่ถือ ตัวนี้ประมูลอีกตัวเอาไม่ใช่
ขอบคุณครับสำหรับทิชชู่นะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้อยู่ที่ เท่าไหร่คะ สองหมื่นห้าพันบาทตอนนี้สามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่น
ผมใส่แล้วแนบเนื้อผมด้วย
เออ
คือด้วยด้วยความที่เป็นเสื้อกล้าม เต่าเปียกแน่นอน
เออเอาสิ
นะครับ ได้ไปพร้อมกำวง
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าครับ
เออสามหมื่นห้า
มาแล้ว
มีสิทธิ์ได้หอมแล้วนะสี่สี่หมื่นได้หอมแล้วเออ
สี่หมื่น
สี่หมื่นได้หอมแล้วตอนนี้เออเอาซิ
ตื่นเต้นมาก
เฮ้ยพี่หญิงถามเขายังวะพี่
เออ ถามแล้วถามแล้ว
เอาแล้วนะเอาแล้วนะโอเคนะ
ถามแบบไม่ต้องการคำตอบไงบังคับไง
สี่หมื่นหนึ่งพัน
สี่หมื่นหนึ่งโอ้โหเราสู้มาสี่หมื่นอย่าไปยอมสิ หอมแก้มด้วยนะ หอมแก้มด้วย
เดี๋ยวกอดด้วย
สี่หมื่นสองก็ได้สี่หมื่นสองไหม
เดี๋ยวเต้จะกอดด้วยหอมแก้มด้วยและใส่ซอกคอยหนึ่งที
สี่หมื่น
พูดเลย พูดเลย
สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง
สี่ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ผมนับเลยนะฮะสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยครั้งที่หนึ่งใครจะสู้มาเลยครับ สี่หมื่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยครั้งที่สอง
ใส่ซอกคอนะเออเอาสิ
ของซีนี่เขาแค่หอมแก้มใช่ไหมฮะ
เออ
ของเต้กอดด้วย
นี่
หอมแก้มด้วย ตรงนี้ด้วย
อย่างนั้นน้องกั้งอ่ะ
พี่ครับ
น้องกั้งก็ต้องเปลือยกายแล้วนะ
ต่อไปพี่กั้งคงต้องเลียหูแล้วล่ะ
พี่เขาบอก พี่เขาบอกขอ
อ้าว
ขอซอฟๆพอ
ซอฟๆพอใช่ไหมฮะ
อ่าซอฟ
พอ
สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย
เออ
เบาๆ
ครั้งที่
สามขายเลยค่ะ
เชิญนะครับผม
อ่ะปรบมือหน่อยครับปรบมือดังๆหน่อยฮะ
เอากล้องมาไหมหรือถ่ายข้างบนให้ไหมเอากล้องมือถือมาได้นะ
มาครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังจะลุ้นว่าจะโดนใช้สร้อยคอหรือเปล่า ไม่ต้องนะครับ
เออไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวจะน่าเกลียดไปนะครับ เราพูดกันเล่นๆนะพี่นะ
เออ อ่ะเดี๋ยวถอดเสื้อให้ถอดเสื้อให้คุณพี่เขา
ครับ
ต้องบอกประวัติก่อน
ประวัติประวัติ
ครับ ครับผมก็เสื้อตัวนี้นะฮะถ้าใครติดตามรายการ The Star นะครับผมก็เป็นเสื้อที่ทำให้การได้เข้ารอบครับผม
อ๋อเพราะว่าใส่ตอนประกวด
ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็
ตอนไหนเอ่ยประกวด
ตอนประกวดรอบภาคครับ
รอบภาค
ใช่ได้เป็นสี่คนสุดท้ายของภาคเหนือนะครับผม
ครับ
เอ
ครับ
ใส่ด้วยกันนะใส่ด้วยกัน
อ
ภาคเดียวกันครับผมภาคเดียวกัน
มาจากภาคเดียวกันนะตัวนั้นก็ภาคเหนือเหมือนกันใช่
เออ
เท่าไหร่ดีครับเริ่มต้น
เริ่มต้นจะบอกว่ามันมีความหมายครับอาจจะดูน้อยหน่อยครับแต่ว่ามันคือเลขร้อยสามบาทเพราะว่าก็เป็นเดอะสตาร์ปีที่สิบแล้วก็เบอร์ที่สามครับผม
อ๋อ โอ้โห มีเหตุมีผลนะคะหนึ่งร้อยสามบาท
ครับ
มา เท่าไหร่ดีคะ
ครับ
ห้าพันบาท
ห้าพัน เจ็ดพัน
หนึ่งหมื่นบา
หมื่นหนึ่ง
ทเออ
หมื่นห้า
เออ
ห้า
เท่าไหร่คะ สองหมื
สองหมื่น่
น เท่าไหร่อีกเท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่ดีครับสามหมื่น
เมื่อกี้นี้เขาหอมใช่ไหม
ครับผม
อีกคนนึงซอกคอเลียหูไหมตกลงฮะ
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่
เอาละเอาละ
พลังพลังวาจาอาจารย์เดิม
อ๋อข้างล่างเบาๆเออเขาเขาเขาสู้
ครับผม ฮะ
สามหมื่นบาทครั้งที่หนึ่งนะครับไม่มีใครสู้หรอครับ
แต่ว่าจริงๆนะครับผมก้างก็อยากจะหอมแก้มสักนิดนึง
เออต้องหอมแก้ม
เพราะว่าคือถ้าใครได้
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าโอเคหอมแก้มก็ราคาขึ้นเลย
สามหมื่นห้า คือ คือจะบอกว่าเพราะว่ามีความหมายกับกั้งมากครับผมคือใครที่ได้ไปก็อยากให้รักษาได้ดีๆครับผม
เออ ใช่ไหม เราจะได้ส่งต่อของเราให้เขาเอ
ใช่ครับ ใช่
อ
สี่หมื่นค่ะ
สี่หมื่นครับ
เอาเซ สี่หมื่นแล้ว เออกอดเลยกอดกอดกอดเดี๋ยวขึ้นมาก่อน
มีไหมครับ สี่หมื่นสามพัน
สามร้อย
สามร้อย
เอ
เป็นเลขสามเพราะอะไรครับพี่
อ
เลขสาม
หมายเลขสามโอเค
ครับ
สี่หมื่นสามพันสามร้อย
ด้านนั้นมีไหมครับสามหมื่นสามเอ้ยสี่หมื่นสามพันสามร้อยครั้งที่หนึ่ง
มีไหมมีไหม สี่หมื่นสามพันสามร้อยครั้งที่สอง
สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ครั้งที่หนึ่ง
สู้ไหม สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าครั้งที่หนึ่ง
สี่หมื่นห้าครั้งที่สอง
สี่หมื่นห้าพัน
เปียยังได้อยู่นะเอาไหมเอาไหม
ครั้งที่
ครั้งที่ สาม
สี่หมื่นห้าพันสามร้อยครั้งที่สามขายแล้วครับ
นี่ สุดยอดคุณพี่ท่านนี้เดี๋ยวเงินจำนวนเงินเยอะเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันด้านล่างแล้วกันนะคะ
ขอบคุณครับ
ของเขารวมสองคนเลย กอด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 เออ น่ารักมากๆเลยอ่ะเป็นคุณพี่ที่แบบว่าใจดีมาก นี
ครับขอบคุณ
่ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือให้ทั้งสามคนด้วยนะครับฝากผลงานอะไรนิดนึงไหม
ะ อ่ะ
ครับผมก็ขอฝากเป็นอัลบั้ม ten Years of Love นะครับผมของพวกเรา
ครับผม
The Star นะฮะก็เพลงได้ปล่อยให้ซื้อแล้วนะครับจากนั้นก็จะมีซิงเกิลของกั้งกับพี่เต้แล้วก็จะมี ดี วี ดี คอนเสิร์ตด้วยครับผม
ครับผมได้
ครับผมก็อยากให้ฝากทุกคนอุดหนุนกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสามคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ